ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ต่อด้วยข้อ แปดสิบแปด นะครับ Which sentence is correct? ประโยคไหนถูกต้องนะครับ มาดูกันเลย โอเค นะครับ ดูกันว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูนะครับ น้องก็จะเห็นว่าทุกข้อนะครับ มีการพูดถึงเวลาทั้งนั้นเลยนะครับ A เนี่ยพูดถึง this evening นะครับ this evening ข้อ B นะครับมี all night ข้อ C นะครับมี before นะครับ แล้วก็ D เอ้ย before eating นะครับ ก่อนกินนะครับ ส่วนข้อ D dog นะครับมี every Sunday นะครับ พวกนี้พูดถึงเวลาหมดเลยนะครับ อย่างหนึ่งครับหลักๆในภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าสมมุติว่า verb ตัวนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึง verb เนี่ย เวลามีสมมติมีประโยคนะครับ มี verb มีอ่ามี subject นะครับ แล้วก็มี verb ซึ่งเป็น verb ที่ต้องการ object ก็จะมี object ต่อมาใช่ไหมครับ มี object อาจจะมีการขยายได้นะครับ อาจจะมีการขยายไม่ว่าจะโดย adverb นะครับ หรือว่าจะโดย หรือว่าจะโดยเอ่อ preposition นะครับ หรือว่าพวกเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ การขยายอย่างเดียวที่สามารถไปแยกระหว่าง verb กับ object ได้ มีแค่ adjective ที่ไปขยาย object เท่านั้นนะครับ คือเวลาที่มี adjective ไปขยาย object มันจะต้องอยู่ข้างหน้าเสมอใช่ไหมครับ โอเค กรณีนั้นกรณีนั้นเป็นกรณีเดียวที่มีอะไรก็ตามไปขันขันคั่นกลางระหว่าง verb กับ object objective ได้ นอกนั้นก็มีพวก the this that อะไรพวกเนี้ยที่ยังไงก็ออกแนวขยายเหมือนกัน พวกนั้นจะไปอยู่หน้าอยู่ระหว่าง verb กับ object ได้ แต่ถ้าเป็น adverb ธรรมดา slowly ทั้งหลาย preposition ทั้งหลายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ verb เอ้ยตัด preposition ออกดีกว่า preposition ไม่เชิงครับ preposition อาจจะอยู่ด้วยก็ได้ในกรณีที่มันเป็น phrasal verb เนาะ แล้วก็หลายๆครั้ง verb มันต้องการ preposition เพื่อที่จะสื่อไปถึงสื่อไปถึง object ด้วย เพราะฉะนั้น preposition สามารถอยู่ตรงกลางได้นะครับ ก็คือมี adjective มีพวก article นะครับ แล้วก็มีพวก preposition ที่สามารถมาอยู่ตรงกลางได้ แต่ adverb และพวก time พวกนี้นะครับ ไม่สามารถไปคั่นกลางระหว่าง verb กับ objective กับ object ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมาดูแต่ละข้อครับ ข้อนี้อยู่ข้างหลัง should be at the theater should be at the theater be และ at the theater จริงๆ ตรงนี้จะบอกว่ามันเป็น object ก็ไม่เชิงเนาะ แต่ว่าไอเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆ ต่อให้เอา this evening ไปอยู่ ตรงนี้เป็น Bella should be this evening at the theater เนี่ย เอาจริงๆ ข้อนี้ก็ไม่ได้ผิดขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้อยู่ดีนะครับ ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้อยู่ดี แต่ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิด เพราะฉะนั้นประโยคนี้ยังไงก็ไม่ผิด ต่อให้เอา this evening ไปอยู่หลัง be มันก็ไม่ผิด เพราะว่าทั้งหมดนี้ทั้ง at the theater ทั้ง this evening เนี่ย จริงๆ ก็เป็นส่วนขยายของ should be ทั้งหมดนะครับ แต่แบบที่คนชอบที่สุดคือแบบนี้นะครับ ต่อไปข้อ D bird ครับ had to do all night homework นะครับ คือต้องการสื่อว่าอยากทำ Mary ต้องทำการบ้านทั้งคืน แต่ดันเอา all night มาอยู่ระหว่าง do กับ homework ซึ่งเป็น verb กับ object ครับ ซึ่งมันถูกไหม ไม่ถูกนะครับ ข้อนี้ผิดแน่นอนเลย ผิดแน่นอน ข้อ สี่ ครับ many people take before eating a photo ครับ ปกติต้องเป็น take a photo ใช่ไหมครับ มันมันแยกจากกันไม่ได้ verb กับ object take a photo มันแยกจากกันไม่ได้ เอา before eating มาแยกอย่างนี้ก็ผิดเต็มประตูครับ ผิดแน่นอน ส่วนข้อ D dog I go every Sunday to church ก็ผิดครับ จริง ๆ มันต้อง go แล้ว to church ก็อย่างที่บอกครับ preposition อยู่ระหว่างกันได้ แต่พวกนี้พวก time ที่มาขยายนี้ทำไม่ได้นะครับ จริงๆ มันต้องเป็น I go to church every Sunday นะครับ อันนี้ก็ส่วนเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องมีข้อเดียวคือข้อ A นะครับ แต่จริงๆข้อ A พี่หลักการหนึ่งคือต่อให้มันสลับไปอ่ะ มันก็ถูกดี มันก็ยังใช้ได้อยู่ดี แต่แบบนี้ถูกที่สุดนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ พี่ขอ ไม่ เออ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษเองจริงๆ อันนี้คล้ายๆกับ go to นะครับ be at เนี่ยก็ก็คล้ายกับ go to ก็คือมันเหมือนกับเป็น phrasal verb นิดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอา สมมติเอา this evening เนี่ยไปอยู่หลังไปอยู่ก่อน be เนี่ย มันก็ไม่ถูกอยู่ดีครับไม่อยู่หลัง be ก็ไม่ถูกอยู่ดีครับ เพราะว่าจริงๆ มันควรจะอยู่ด้วยกัน เหมือน go to นั่นแหละครับ หรือถอจะให้เปลี่ยนเป็น be at แล้วต่อด้วย this evening ก็ผิด หรือ be this evening at ก็ผิดนะครับ ยังไงก็ต้องเป็น be at the theater this evening อย่างเดียวนะครับ เมื่อกี้ที่ขอโทษนะครับ มัน มันไม่ใช่ว่าเอา this evening ไปอยู่หลัง be ก็ได้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ยังไงก็ต้องมี at หลัง be นะครับ แล้วหลังจาก at ก็ต้องต่อด้วย object เสมอนะครับ โอเคนะครับ จบไปสำหรับข้อ แปดสิบแปด นะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวที่มาคั่นนะครับ ระหว่างนะครับ ระหว่าง verb กับ Verb กับ object ได้นะครับ มีแค่ pronoun อย่าง at to และ adjective เท่านั้นนะครับ นอกจาก นอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็น adverb อย่างเช่น well slowly หรือตัวบอกเวลาแบบนี้นะครับ this evening all night before eating every Sunday นะครับ จะไม่อยู่คั่นไม่ได้นะครับ ต่อให้มันเป็น be ก็เถอะ ยังไงก็ต้องเป็น be แล้วตามด้วย at เสมอ หรือ be หรือ be in เสมอนะครับ be at the theater be in the kitchen be on the floor ก็ไม่สามารถเอา adverb กับเวลาไปอยู่ หลัง e หลัง be แล้วค่อยต่อด้วย at in on ได้ ไม่สามารถทำได้นะครับ โอเคนะครับ จบไปสองข้อ แปดสิบแปด ครับ เมื่อกี้พี่ตอนนั้นที่พี่บอกว่าใช้ได้ก็ผิดนะครับ ขอโทษด้วยนะครับโอเคครับ ครับเพราะนี้มีได้แบบเดียวนะ เอา this evening ไปอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้นะครับ โอเคครับ จบครับ